รีวิว งานสร้อยข้อมือสองสลึงลายคุณผู้ชายค่ะ สาวๆคนไหนอยากจะซื้อเป็นของขวัญให้แฟนลองดูนะคะ ลายที่หนึ่งเป็นโซ่ฝรั่งแบบโปร่งค่ะ แบบที่สองจะเป็นงานโซ่ฝรั่งตันนะคะ แบบที่สามค่ะเป็นงานซีตรองหลังเต่าค่ะ แบบที่สี่ลายบิดนูนค่ะ จริงๆก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเลยนะคะ แบบที่ห้าลายบิดชั้นเดียวค่ะ เป็นงานเลสบิดชั้นเดียวค่ะ แบบที่หกเป็นงานเลสฟิกาโลนะคะ แบบที่เจ็ดเป็นงานเลสปั๊มตัว เอช ค่ะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะ แบบที่แปดเป็นงานเลสปั๊มมังกรนะคะ ลายที่เก้าลายยอดนิยมค่ะ เป็นลายโรมิโอค่ะ สนใจชอบลวดลายไหนสามารถ capture ภาพสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอทวิริยะสองพันสองนะคะ